พี่ออนก็ทำกุยช่าย สูตรแป้งไม่ต้องทอด แล้วพี่ออนก็จะบิ ชิ้นนี้ ให้น้องฝ้ายเลย ตัวแป้งก็จะนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มเหนียว เนี่ยไส้ แต่น้องฝ้ายอ่ะมันชอบเป็นแบบที่ว่าทอดได้ แต่ก็เอาวางให้มันไว้ สูตรก็จะเป็นแบบนิ่ม ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่า เพราะว่ามันชอบแบบทอด พี่ออนก็จะจัดเสิร์ฟ ให้น้องฝ้ายตรงนี้เลย เมา พี่ออนก็จะใส่พริก นิดเดียวให้น้องฝ้ายมัน เพราะว่า กินเผ็ดไม่ได้เดี๋ยวเผ็ด น้องฝ้าย <laughs> อ่ะ พี่ออนก็จะเอามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยจะกินไหม ให้กินนะเดี๋ยวพี่ออนก็จะเสิร์ฟให้ตัวเอง โรยน้ำจิ้มไปเลย พี่ออนก็ตัก กุยช่าย น้องฝ้ายกิน เผ็ดนั่นน่ะ สูตรไม่ต้องทอด พี่ออนก็จะชิมกุยช่ายใช่ดิ พี่ออน ก็จะกินคำใหญ่เลย ดูสิอร่อยไหมเพราะพี่ออนยังไม่ได้ชิมเลย อืม อร่อยมาก ไม่ต้องทอด พี่ออนก็จะชิม อีกหนึ่งคำเดี๋ยวให้น้องฝ้ายชิม แป้งก็เหนียวนุ่ม แป้งก็จะเหนียวนุ่ม เดี๋ยวพี่ออนพอแค่นี้ก่อน พี่ออนก็ทำกุยช่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วพี่ออนก็จะ โรยน้ำจิ้มลงไปเลย ตอนนี้ก็เย็นแล้วทุ่มแล้วพี่ออนก็โรยน้ำจิ้มลงไปเลยกุยช่ายที่พี่ออนทำ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้พี่ออนก็เพิ่งทดลองทำได้ สองสามครั้ง ก็จะเป็นแบบนี้ตอนนี้มันมืดแล้วพี่ออนก็ตักเทน้ำจิ้มให้น้องฝ้ายเรียบร้อยแล้วน้องฝ้ายอ่ะมาไปมากินตรงนี้มากินตรงนี้เลยเข้ามาใกล้ๆนี่เลย แต่กลัวน้องฝ้ายไม่กินให้กินอันนึงก่อนเพราะว่ามันเผ็ดอยู่ไม่ได้ทอดได้เดี๋ยวมันก็กินตอนนี้มันเพิ่งกินอาหารไปเดี๋ยวมันก็กิน <laughs> เดี๋ยวพี่ออนจะ ชิมอันนี้ดิพี่ออนจะกินอันนี้ อันนี้ไม่ถนัด เอาน้ำจิ้มโรยลงไปให้โซ่อีกพี่ออนชิมดิ มันหอมมันก็นุ่ม เดี๋ยวพี่ออนพาคุณผู้ชมกินกุยช่ายก่อน เดี๋ยวน้องฝ้ายก็มากิน ก็ทำกุยช่ายเดี๋ยวพี่ออนก็จะแบ่งให้น้องฝ้ายเดี๋ยวพี่ออนจะสับกุยช่ายแล้วให้น้องฝ้าย กุยช่ายที่พี่ออนทำ เอามา ก็จะเป็นแบบนี้นุ่มนุ่มได้อยู่ตัว แล้วก็กรอบได้ เช็ดก่อนเดี๋ยวพี่ออนจะสับ อันนี้ให้น้องฝ้ายมือเดียวมันสับไม่ถนัดอะ เดี๋ยวพี่ออนจะสับอันนี้ให้น้องฝ้ายก่อน ก็ฉีกกุยช่ายให้น้องฝ้ายแล้วแต่พี่ออนก็จะให้น้ำจิ้มแค่เท่านี้แล้วก็โรยใส่ ให้น้องฝ้ายไปกุยช่ายแผ่นหนึ่ง พี่ออนก็ ให้กุยช่ายน้องฝ้าย ไปกิน แล้วพี่ออนก็จะเอากุยช่ายของพี่ออน กุยช่าย ของพี่ออน จะเป็นแบบนี้พี่ออนก็จะหยิบลงเลยเช็ดมือก่อนพี่ออนก็เช็ดมือนะแล้วพี่ออนก็จะ คนน้ำมันแล้วก็ตัก เอา จิ้ม โรยลงเลย นี่น้องฝ้าย อีไปนู้น พี่ออนก็ น้องฝ้ายก็เผ็ดเลียปีกปากใครเผ็ดแก้วอีกอันนึงพี่ออนให้แค่นั้นพี่ออนก็จะให้แค่นั้นพี่ออนก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ออนลองชิมดิทำแล้วยังไม่ชิมเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ออนชิมกุยช่ายกันมือเดียวทำไม่ถนัด หยิบมันขึ้นเลย น้ำโรยเดี๋ยวพี่ออนจะชิมดู อร่อยมาก อร่อยแบบชาวบ้าน ทำกินเองอยู่กับบ้าน อร่อยแบบทำกินเองอยู่กับบ้าน เดี๋ยวพี่ออนจะกินอีกหนึ่งคำ เอาน้ำจิ้มเลยซดหน่อย เดี๋ยวพี่ออนพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ออนไปกินกุยช่ายก่อน อร่อยมากพี่ออนจะไปกินกุยช่ายก่อนอร่อยแบบชาวบ้าน พี่ออนก็จะสับกุยช่าย เมื่อกี้สับ ไปแล้วนิดนึงแป้งนิ่มนะกุยช่ายพี่ออนก็จะให้น้องฝ้ายใส่ไว้ในขันนี้ก่อนกุยช่ายของพี่ออน แป้งก็จะนุ่ม <laughs> เอาให้น้องฝ้าย ทีนี้น้ำจิ้มมันเผ็ดอ่ะ พี่ออนก็จะให้แค่นิดเดียวพอน้ำจิ้ม เดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้โรยลงไป นิดเดียวก่อน น้องฝ้าย มากินตรงนี้ มากินดิลูกมากินดิ นะไว้ที่พื้นอ่ะพี่ออนก็จะตักน้ำจิ้ม ราดลงมาเลยถ้าทำกินไม่ได้ก็ซื้อกินไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพี่ออนก็ตกงานพี่ออนก็ต้องหัดทำกินเองแล้วก็ พริกก็ยังปลูกไม่พอกินพริกก็แพงด้วยต้องเร่งปลูกพริกให้ได้10-20 ต้นอ่ะ เนี่ย ใช่ของพี่ออน ก็จะนิ่ม พี่ออนก็จะชิม ใส่น้ำจิ้มซกๆเลย คำใหญ่เกินจะหก อื้อหือ แซ่บ เผ็ดอะ โรยลงไป น้องฝ้ายมันกินเบื่อแล้ว อื้อหือ พี่ออนมากินก่อน กุยช่าย ของพี่ออน ก็จะเป็นแบบนุ่ม เนี่ย น้องฝ้ายเนี่ย ของตัวเนี่ย เบื่อแล้ว เดี๋ยวก็ลุกมากินเอง เบื่อมัน มันเบื่อมัน พี่ออนก็ได้เวลาก็จะเปิดแล้ว หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่ กุยช่ายรสสีใส เอาช้อนมาเขี่ยดูดิ ยังไม่สุกดีนะ สีก็จะใส เขี่ยแป้งนั่นเลย ปิ๊บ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  พี่ออนก็ทำกุยช่ายเสร็จแล้ว สูตรแป้งนิ่ม พี่ออนก็จะราดน้ำจิ้มลงเลย พี่ออนก็ทำคนไว้ พี่ออนก็จะราดน้ำจิ้มลงเลย พี่ออนก็ตักชิม เอาพริกออก พี่ออนก็ตักชิม พี่ออนก็ชิมนะ เหนียวนุ่ม หอม พี่ออนก็ทำติดลูก ไม่ต้องพอสุก ไม่ต้องพอ พี่ออนไปกินกุยช่ายต่อ พี่ออนก็ทำกุยช่ายไปก่อนนะ พี่ออนก็ ตอนนี้มันก็เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ นี่ พี่ออนก็พลิกละ เอาชิ้นนี้ ฮึบ นี่ นี่ สอง สาม ฮึบ อันนี้ความร้อนโดนไม่ดี ยังไม่ดี พี่ออนก็จะเอาอันนี้ใส่ลงเลย ทำเลย ทำเลย เดี๋ยวให้มันก็จะทำการตักกุยช่าย หนึ่ง สอง สาม ฮึบ นี่ พี่ออนก็จะทำการตักกุยช่าย พี่ออนก็จะเอาอันนี้มาลงเพิ่มได้เลย เอาลงทอดไว้เลย ทอดไว้เลย เนี่ยมันจะมีปัญหาแบบเนี้ย พอทำไปแล้วมันจะปี๊บปี๊บแบบเนี้ย พี่ออนก็ต้องคอยเปิดใหม่ คอยเปิดต่อ เนี่ยมันมีปัญหาแบบเนี้ย ไฟอะ ถึงไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอะ มันก็ใช้ได้แล้วแต่ยังไม่ตัก